โอเคครับผมวิดีโอนี้เขาบอกว่าให้เราไปที่เอ่อ รู้สึกว่าจะเป็น เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะลงหินอะลงลงลงหินใช่หรือเปล่าวะ ไม่ใช่ลงหินดิโอ้โหเสียงฝนป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะนะผม <laughs> อ้าวโอ้โหไปแพงยังอะเก้าร้อยเลยเหรอลูกพี่ โอเคว้ามาเสร็จปุ๊บก็เอาไปลงไหนอะโอ้ฟ้าร้องฟ้าผ่า ลงไหนอะลงไหน น่าจะข้างหลังหรือเปล่า ปกติมันจะมาให้มาวางตรงนี้นะผม อ๋อเบรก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 อ่า ชึบคิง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  ไหนดูดีไหนดูดีนะผม อ่าไปลงไหนอะลูกพี่โอ้ย เออก็มาทางนี้ผมก็วิ่งมาแล้วเนี่ยไหน ไหนอะ มันก็อยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ อ๋อหรือว่าหรือว่ามันให้เอารถคันนั้นขับมาวะ คุณผู้ชม คือแบบพี่แกแบบจำกัดมากอ่ะเอาลองลองคันนี้ดูนี่ อ๋อพี่แกแบบ คือแบบโอ้โห จริงด้วย พี่แกแบบโคตรแบบโคตรจำกัดอ่ะคุณผู้ชมเพราะว่าแบบโคตรแบบบังคับเราเลยอ่ะบังคือบังคับแบบ ให้เราใช้รถคันนี้เท่านั้นอ่ะคือแบบอือหือ ไหนวะเอาเราไปลงตรงไหนอะ ลงตรงนี้ คือแบบพี่แกแบบบังคับมากๆอ่ะคือแบบผมอ่ะส่วนตัวของผมอ่ะผมอยากใช้รถ ส่วนตัวผมอยากใช้รถคันนี้ไงผมอยากใช้หัวลากนะครับผม แต่ว่าพี่แกน่ะบังคับนะครับผม บังคับให้ผมอ่ะบังคับให้ผู้เล่นอ่ะต้องใช้รถตามที่พี่แกบอกเท่านั้นโอ้โห พี่แกก็แบบ พี่แกจะบังคับอะไรนักหนาเนี่ย เออผมไม่อยากเล่นเออแทนที่จะให้อิสระผู้เล่นว่าเออเอารถเครนนะ เครน อ่ามอบหมายว่าให้ใช้รถเครนแต่จะเอาเครนไหนก็อันนั้นก็เลือกของผู้เล่นนะ เออก็อันนั้นก็อีกแบบอย่างอันนี้แม่งจำกัดแบบต้องเอารถคันนี้เท่านั้นมึงไม่เอารถคันนี้กูไม่ให้เล่นเอออันนี้จะจำกัดแม่งจำกัดชิบหายไปว่าอะไรผมงงนานมากเลยเนี่ย คือแบบ จะจำกัดอะไรขนาดนั้น อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี้เข้าได้ปะเนี่ย โอเค จะจำพี่แกแบบจำกัดมากๆอ่ะโอ้โหผมนี่มึนเลยครับผม ผมตอนแรกผมงงเลยฮะผมก็เคนมามันก็ถูกแล้วนี่ นะครับผมก็ตอนแรกก็ ตอนแรกก็เอ่อ ตอนแรกก็มืดนะครับผมแม่งอย่างมืดเลยคุณผู้ชมเอ้ย โอ้ย มืดจริงครับเกมนี้ผมยอมรับเลยว่ามันมืดจริงนะครับ ภาคสามนี่โคตรสว่างนะครับผม ถ้าฝนพี่เห็นฝนว่าฝนตกได้นี่พี่ก็ตกจังเลยเนาะ ตกทั้งวี่ทั้งวัน ผมผมยังรู้สึกไม่ได้เลยว่าฝนตกอยู่นะครับผม เป็นเป็นฝนตกที่แบบรู้สึกไม่ได้ว่าฝนกำลังตกอยู่อะ ได้ยินแค่เสียง เม็ดอยู่ไหนก็ไม่รู้ เอาละครับผมโยกไปครับโยกไป โยกซ้ายสายสะโพก โยกย้ายสายสะโพก จืด โยกย้ายสายสะโพก โอเคเอายังไงต่อพี่เอาพี่จะให้ใช้ผมใช้รถคันนั้นอีกใช่ไหม คือพี่จะให้ใช้ผมใช้รถคันนั้นอีกใช่ไหม อ่ะยังไงต่อพี่ อ่าคือคือมันบังคับให้เราใช้รถคันนี้อ่ะคุณผู้ชมคือ ผมก็ไม่ผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันนะครับอ่าเขาบอกว่าให้เราขับรถไปตรงนั้น โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขับคันนี้ไปเลยนะจะได้จบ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 นะพี่นะ ไหนๆพี่ก็บังคับผมซะขนาดนี้แล้วนะพี่โอ้ แม่งผมไม่อยากขับเลยนะรถคันนี้คุณผู้ชมแต่เขาบังคับไง โอ้นี่ผมมันเล่นเกมโดนบังคับเหรอเนี่ย ไปครับผมเกมบังคับครับผม เขาไม่ค่อยให้อิสระเลยอ่ะ เป็นเกมที่บีบบังคับมาก อ่าเราได้อะไรมาห้าหมื่นครับผมปลดล็อกอะไรครับเนี่ยตอนนี้เราสามารถซื้อรถขุดได้แล้วนะแต่ว่าเราจะไปซื้อในวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับเอาเฮ้ย เปิดอันนี้ดิเดี๋ยว เปิดห้ามรบกวนนี่จะเปิดทำไมเล่นเกมเปิดแล้วแม่งไอ้แจ้งเตือนก็เด้งอยู่ดีอ่ะ โอ้แต่คันนี้แม่งแรงจริงว่ะคุณผู้ชมเอาเฮ้ย ไปชนทำไมเนี่ย เรามีเงินเป็นแสนแล้วนะครับผมตอนนี้นะคุณผู้ชม ไปดิพี่โอเคอ๋อมันติดดินใช่ไหม เป็นคนติดดินเหรอ นะครับผม อ่าเป็นรถติดดินนะนี่รอยตรงนี้ถนนตรงนี้เรารอยรอยเรามาซ่อมเรียบร้อยนะครับผม ถ้าเราซ่อมมันก็จะเอ่อเรียบเลยนะครับผม ดีเป็นบรรยากาศที่วิ่ง อ่า วิ่งเจอกับแสงแดดรุ่งอรุณยามเช้านะครับผม ไปครับไปไป ไฟเขียวนะไฟเขียว คือบริเวณเอาเอาเอารถเป็นไรอ่ะ เอ้ย โอ้โหรถเป็นไรก่อน คือพี่จะบั๊กอะไรก่อนเนี่ยพี่จะบั๊กพี่จะบั๊กโอ้โห คือจะบั๊กอย่างเดียวเลยอ่ะพี่แก เออจะบั๊กอย่างเดียวเลย มาแล้วครับผมก็มาลงเรื่อยนะครับ ลงเรื่อยก็จะอยู่กับอ่าในป่านะผมโอ้โหแม่งทางตั้งกว้าง แม่งขับไปชนเสาโอ้อ่ะผมเอารถที่พี่บังคับมาแล้วนะพี่นะ ที่ที่พี่ชอบบังคับผมอะผมเอามาให้แล้วอ่ะแล้วยังไงต่ออ่าอุ๊ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันดูใหญ่จังวะอู้ขอนไม้อย่างใหญ่เลยคุณผู้ชมได้วะเนี่ยเราได้กี่นาทีแล้วเนี่ยเพิ่งมาเล่นเองยกไหวปะเนี่ยเฮ้ยเราไปเอารถขุดมายกปะอู้ยังใหญ่เลยว่ะคุณผู้ชมใหญ่มากๆเลยเนี่ยอือใหญ่จัดใหญ่จัดยกได้หรือเปล่าเนี่ยยกไหวปะเนี่ยทำไมไม้มันท่อนใหญ่จังวะเอาไปวางไว้ไหนเนี่ยใหญ่เวอร์เลยโอ้โหปึ๊บเด้เด้โอ้โหโอ้ทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ยพี่โอ้อุ้ยใหญ่จัดเลยว่ะคุณผู้ชมโอ้นี่หูใหญ่จัดเลยอ่ะใหญ่มากเลยอ่ะโอ้โหเอาล็อกก่อนเลยเอาไปโอ้ทะลุ <laughs> ทะลุกระบะแล้วไปตรงไหนอ่ะอ๋อโอ้มาข้างล่างตรงนี้อีกไปคุณผู้ชมขับนะว้าไม่ได้นะปึ๊บไปตรงไหนอ่ะดูตรงไปใช่ไหมไปครับมาโอ้โหเล่นง่ายนะผมมองว่าเล่นง่ายมากเลยนะเกมเนี้ยเล่นไม่ยากเลยนะครับผมมีคนคอมเมนต์บอกว่าผมเล่นไม่เป็นพี่ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกมันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยนะครับผมไม่ใช่ประเด็นเลยนะครับคือเอ่อเล่นคือมันสามารถเดาๆกันได้อะศึกษาแป๊บเดียวก็รู้แล้วนะครับผมอือโอ้โหซิ่งจัดเลยว่ะคุณผู้ชมมาถูกทางหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ที่รู้ๆไปก่อนแล้วครับอ๋อเบรกอะไรพี่โอ้ยเบรกไม่อยู่โทษพี่โทษโทษโทษโอ้โอ้ยโอ้ผมเบรกไม่อยู่แล้วพี่เนาะมันนอนกองกันในป่าเลยเนาะพี่เนาะเออผมเบรกไม่อยู่นะพี่เนาะเออไม่ว่ากันนะพี่นะเออพี่ก็อยู่นั่นไปแล้วเออผมไปก่อนนะอืมบักห่ามันเอ้ยไม่ใช่เออไปคุณผู้ชมไปตรงไปเลยคุณผู้ชมนะตรงยาวๆครับผมตรงยาวๆเลยครับคุณผู้ชมครับแหม ยาวๆครับผม ไป มาแล้วครับผมมาแล้ว มาแล้วโยมจ๋าเอ้ยไม่ใช่นะผมไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อู้หล่นซิ่งจัดว่ะร้อยยี่สิบห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยยี่สิบแปดร้อยสามสิบอุ้ยสามห้าสามหกอุ้ยขึ้นเรื่อยๆเลยว่ะอุ้ยไปทางนี้อุ้ย โอ้โห โอ้ยเห็นต้นไม้เบรกให้คุณผู้ชม มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้โอ้โห ไปได้ปะเนี่ย โอ้มันชนว่ะ เดี๋ยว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 ชนว่ะ สวัสดีครับมาแล้วครับผมมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับแมวลา สวัสดีครับผมมาส่งไม้ครับผมมาส่งไม้ ลูกค้าเป็นไม้ที่ลูกค้าสั่งใช่ไหมล่ะแหมผมมาส่งให้แล้วครับผม นะลูกค้าจะลูกค้าจะสั่งท่อนใหญ่ ขนาดนี้นะลูกค้านะ ลูกค้าจะสั่งไปทำอะไรนี่ลูกค้าเอ้ยหน่อย หาแต่เรื่องหาแต่ราวจริงๆ นี่ครับลูกค้าสั่งไม้ครับผมนะไม้มาส่งแล้วครับลูกค้า อ่าไม้สดๆครับไม้สดๆ ไม้สดๆครับลูกค้ามาแล้วครับผม มาถึงมือลูกค้าแล้วนะคุณผู้ชมครับ นี่ครับไม้เพิ่งตัดมาเมื่อกี้เลย ตึงดึงดึง จึ๊บอ่าเอาออกนะครับผม โอเค ยกอะไรอีกวะ อะไรอีกเนี่ยยกไปไหนอีกเนี่ย นี่คืออะไรเนี่ย ยกไปเปลี่ยนไหน นี่คืออะไรเป็ดน้อย เป็ดกับกาบนะผม เออเป็ดอาบน้ำในคลอง เป็ดอาบน้ำในคลองครับผม ยังไงต่อพี่เออเออ เอาไปวางไว้ไหนวะผู้ชมเอาวางไว้บนรถเหรอ อ๋อโอเคครับผมเดี๋ยวเราปิดวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยววิดีโอหน้า ผมจะโอ้โหแล้วยกไปไหนอีกเนี่ย แม่งพาไปนู่นพาไปนี่อยู่ดูดูอ๋อพาไปบ้านเหรอเอ้ยอ๋อไปหน้างาน เดี๋ยวว่ากันใหม่ครับวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ